สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ ไทยรัฐจะมาทำลาบค่ะลาบเอ่อ ลาบขม แต่ชุดก็ ไม่ เขาเรียกอะไร <laughs> ชุดก็ไม่อำนวยความสะดวกแต่อยากสวยเข้าครัวนะคะก็ เอาชุดนี้แหละ ตื่นสายเนอะวันนี้ แฟนก็จะทำสเต็กแต่ไทยรัฐก็แบ่งเนื้อสเต็กของเขามารวนให้มันสุกนิดนึง ให้มันสุกหน่อยอ่ะให้ผ่านร้อนโอเคก่อนเนาะ เพราะว่ากินคนเดียวไม่ต้องอะไรมาก ทำนิดเดียวแล้วก็แฟนก็มีสเต็ก เขาจะทอดให้ไทยรัฐด้วยชิ้นหนึ่งมั้งเขาก็กินชิ้นเดียว แล้วก็ เห็ดลาบขมกินจักหน่อยสินะคะไทยรัฐกำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ เนี่ยก็ เนาะ เห็นไหมคะ หั่นแตงไปก่อน ใส่ ก็ตกแต่งใช่ไหมคะ ใส่ลาบสักหน่อยไม่มีผักเยอะ เนาะ หอม ต้นหอมผักชีว่าไปว่าใช้มีสะระแหน่อยู่นะ ก็จะหั่นผักหลายค่ะ โอเคใส่หมดเลยละอุ้ยอุ้ยเนี่ยค่ะได้แล้วเดี๋ยวมาปรุงให้ดูแป๊บหนึ่งผมเขาไม่ใส่มะนาวค่ะก็เอาเก็บไม่ใส่กินกับไข่ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ว่าไปเนาะเขาไม่ใส่มะนาวว่างั้น เออถ้าจำผิดนี่เลยนะคะ ซึ่งถ้ากินคนเดียวก็ประมาณนี้ ไม่ นะคะเพราะว่าลูกไม่อยู่บ้าน ลูกไปเที่ยววันอังคารกลับค่ะ เขาไป มันหยุดหน้าหนาวนะคะ แล้วก็โชคดีหน่อยก็มีเพื่อน พาเขาไปเที่ยวด้วย รู้จักกันอะไรแบบนี้ค่ะ เขาใจดีพาเขาไปด้วยท่านไม่มีไม่ค่อยได้พาเขาไปไหนเขาก็มีเพื่อนเยอะก็ดีไปอย่างเนาะ ทีนี้เราใส่หัวหอมนะคะ คั่วตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าเป็นคนชอบใส่ข้าวคั่วเยอะหน่อย ถ้าตำเองนะข้าวคั่วไม่ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ นะคะ อะไรประมาณนี้ เห็นไหมคะใส่ผงชูรสพริก คิดว่าน่าจะประมาณนี้ พริกเราก็ปรุงกับเองก็ใส่น้ำปลาค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ ดีนี่เขาใส่ที่หลังเนาะ เนี่ย ได้แล้วค่ะเนี่ย แล้วก็ใส่นั่นก็ได้เยอะเห็นไหมคะเขาใส่ผักไปยังจะได้หลายของเกาเห็นไหมคะ แล้วไม่ทำอะไรเยอะเลยเนี่ยก็มีผัก แค่นี้เอง เดี๋ยวให้ชอบยังไม่นัว ถ้าชอบขมหน่อย ขมก็ใส่สองช้อนถ้าไม่พอก็เติมเอาอย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นลาบขมก้อยขมคือขวานถ้าเอิ้นลาบขมเนาะค่ะถ้าชอบกินลาบแอเลยค่ะใช่ แล้วก็ต้นหอมลงไปตอนท้ายเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึง นี่ค่ะแค่นี้เอง ก็กินได้ละ ไม่ต้องใส่มะนาวถ้าเป็นลาบขมเห็นไหมคะ ง่ายเนาะนี่ได้แล้วค่ะ แซ่บ อืมขมขม น้ำมันนัว แต่แซ่บแซ่บค่ะ ว้าวเนี่ยก็ได้แล้ว ใส่ผักให้มันหมด ก็ใส่ผักเยอะๆมันอร่อยดีเนาะ หั่นผักใส่หมดเลยเนี่ย หั่นผักแข็งๆใส่มันจะได้หอม เพิ่มผักไปอีกไม่เหลือเนี่ยได้แล้วค่ะลาบขมให้เราแซ่บแล้วค่ะเดี๋ยวดีไหม ต่อเลยดีกว่า ก็มาเมื่อวานนี้นะคะเนี่ย สดอยู่บาง บาง แต่แล้วก็ตากด้วยเนี่ย เทลงไปรด นี่ก็เป็นลาบขมมื้อหนึ่งของแพรแล้วเนี่ย แฟนก็กินสเต็ก แล้วก็จะกินกับเขาอยู่กินหลับสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะช่วยกดติดตามแพรด้วยนะคะ
โอเค เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว ผู้บ่าวผู้สาวกินข้าวแล้วเป็นไง